สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป .5 และป .6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูแอนในรายวิชาศิลปะค่ะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วนะคะครูแอนให้เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอ และทำกิจกรรมในเรื่องของทัศนธาตุนะคะ ในส่วนของเส้นไปใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะก็จะมีคลิปวิดีโอความรู้ที่สำคัญไม่แพ้ในเรื่องของเส้นไปเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของรูปร่างรูปทรง ซึ่งถือว่าเป็นพื้นฐานของการวาดภาพที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ ให้เด็กๆตั้งใจดูคลิปวิดีโออันนี้ให้ดีนะคะ แล้วดูว่าตอนท้ายครูแอนจะให้เด็กๆทำกิจกรรมอะไรค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
รูปร่าง รูปทรง หรือเชปฟอร์ม รูปร่างรูปทรงเกิดจากการนำเส้นต่างๆมาบรรจบกันจนเป็นภาพที่สวยงามค่ะ รูปร่างรูปทรงในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เรามองเห็นได้รอบๆตัว มีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเราสามารถจำแนกรูปร่างและรูปทรงออกได้เป็นสองลักษณะคือ รูปร่างรูปทรงเรขาคณิต และรูปร่างรูปทรงอิสระ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของรูปร่างรูปทรงกันนะคะนักเรียน
เรื่อง รูปร่างเรขาคณิต รูปร่างคือ รูปที่มีสองมิติ มีความกว้างและความยาว ตัวอย่างเช่น รูปร่างสามเหลี่ยม รูปร่างวงกลม รูปร่าง สี่เหลี่ยม รูปร่างห้าเหลี่ยม และรูปร่างวงรี เป็นต้นนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวจะลองนำรูปร่างต่างๆ มาสร้างสรรค์เป็นภาพกันนะคะ ไปดูกันเลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆสามารถฝึกและลองทำตามได้เลยนะคะ
รูปร่างอิสระ เป็นรูปร่างที่มีรูปแบบไม่เฉพาะเจาะจง ไม่สามารถระบุชื่อเรียกได้ เช่น รูปร่างของใบไม้ รูปร่างของก้อนหิน รูปร่างของสัตว์ต่างๆ เป็นต้น
รูปทรงเรขาคณิต เป็นพื้นฐานของการวาดรูปสิ่งของต่างๆรอบตัวมากมาย ยกตัวอย่างเช่น วงกลม สิ่งของ เช่น ลูกบอล นาฬิกา ห่วงยาง ส้ม สี่เหลี่ยม สิ่งของ เช่น ตู้ ลำโพง หนังสือ โทรทัศน์ สามเหลี่ยม สิ่งของ เช่น แซนด์วิช หมวก เค้ก ป้ายจราจร ทรงกระบอก สิ่งของ เช่น แก้วน้ำ ดินสอ เข็มฉีดยา ไมโครโฟน ทรงกรวย สิ่งของ เช่น หมวกปาร์ตี้ ไอศกรีม กรวยจราจร เห็นไหมคะว่าสิ่งของรอบตัวต่างๆของเด็กๆนั้น มาจากรูปทรงเรขาคณิตมากมาย เด็กๆลองกลับไปสังเกตดูนะคะ ว่าสิ่งของรอบตัวของเด็กๆนั้น มาจากรูปทรงเรขาคณิตอะไรบ้าง
ต่อไปเรามาดูรูปทรงอิสระกันบ้างค่ะนักเรียน รูปทรงอิสระเป็นรูปทรงที่มีรูปแบบไม่แน่นอน เราไม่สามารถระบุชื่อเรียกได้ เช่น รูปทรงของคน รูปทรงของสัตว์ต่างๆ รูปทรงของก้อนเมฆ รูปทรงของเปลวไฟ เป็นต้น เรียนรู้งานศิลป์ นักเรียนมาช่วยครูดูหน่อยนะคะ ภาพใดต่อไปนี้เป็นรูปร่างคะนักเรียน เก่งมากๆเลยค่ะ ภาพมะเขือเทศนั่นเองค่ะ สามภาพนี้ล่ะคะ ภาพใดเป็นรูปร่างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ภาพมะม่วงนั่นเอง ต่อไปล่ะคะ จากภาพข้อใดเป็นรูปทรงคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ลูกรักบี้นั่นเอง นักเรียนช่วยครูดูหน่อยค่ะ จากภาพจะมีรูปทรงอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ รูปปลาที่มีความลึกความหนาเหมือนจริงนั่นเองค่ะ
ค่ะ เด็กๆดูคลิปวิดีโอของครูแอนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ถ้าดูเสร็จแล้ววันนี้ ไม่มีกิจกรรมให้เด็กๆทำค่ะ เพียงแต่ว่าวิดีโอที่เด็กๆดูวันนี้เด็กๆจะต้องนำนะคะ ความรู้ไปต่อยอดกับการทำกิจกรรมในชั่วโมงหน้านั่นเองนะคะ นั่นหมายความว่าชั่วโมงหน้าเด็กๆจะต้องทำกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่เคลียร์งานเก่ากับครูแอนเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการนำเส้นนะคะ มาวาดเรียงร้อยต่อกันนะคะ แล้วส่งเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็จะถือว่าว่าง ไม่มีงานที่จะต้องทำแต่ถ้าเด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำงานชิ้นนี้นะคะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ จะเป็นวันสุดท้ายของการส่งชิ้นงานนี้นะคะ เพราะว่าถ้าพ้นจากวันนี้ไปแล้ว ถามว่าครูแอนรับงานไหม รับอยู่ค่ะ แต่คะแนนที่เด็กๆจะได้รับนะคะ ครูแอนจะขออนุญาตหักคะแนนลงครึ่งหนึ่งค่ะ คะแนนที่หักลงครึ่งหนึ่งไม่ได้ถือว่ามันน้อยเลยนะคะ แต่มันมากพอสมควรเลยนะคะครูแอนไม่อยากให้เด็กๆเสียคะแนนตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าไม่ได้ทำงาน ให้รีบเคลียร์ในชั่วโมงนี้นะคะ แล้วก็ทำการส่งนะคะ ตามช่องแชทที่เด็กๆเลือกที่จะส่งกับครูแอนนะคะครูแอนจะมีหน้าที่เก็บงานแล้วเอาไปลงในช่องทางของโน้ตด้วยตัวของครูแอนเองนะคะถ้าเด็กๆรับทราบแล้วนะคะ เด็กๆที่ยังไม่ได้ทำรีบไปทำตอนนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ